สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ พามาดูเทคนิคนะครับ การบูมน้ำเขียวเพื่อเพิ่มผลผลิตไรแดงนะครับผมทำยังไง ง่ายๆเลยครับ นี่ อามิอามินะครับ หลังจากที่ เราทำน้ำเขียวไปแล้ว ตากแดดไป 2-3 วันแล้วนะครับ น้ำเขียวเราก็ จะสี ไม่เขียวเข้มมากเท่าไหร่นะครับผม ทีนี้ผมต้องการ เก็บไรแดง ให้ได้จำนวนเยอะที่สุดเพื่อที่จะประหยัดน้ำนะครับ แทนที่เราจะเก็บได้ขีดนึง แล้วต้องเสียน้ำบ่อนึงนะครับ เราอาจจะเก็บได้ขีดครึ่งอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็ทำง่ายๆโดยการเติมอามิลงไปนะครับ วันที่ 3 หรือวันที่ 4 ก็ได้ครับ เพียงแค่นี้นะฮะ น้ำเขียวของเราก็จะเขียวเข้ม นะครับ เก็บไรแดงได้มากขึ้น แต่ว่ามีข้อ ควรระวังนะครับผม คือ เมื่อเราเติมอามิลงไปแล้วนะครับ เราจะต้องยืดระยะเวลาการตากแดดน้ำเขียวออกไปอีก 2-3 วันนะครับ อันเนี้ยถ้าเพื่อนๆที่มีบ่อ เยอะหน่อยเนี่ยก็ทำได้นะครับ เพราะว่าจะสามารถหมุนไรแดงได้ทันรอบ และมีไรแดงให้ปลากินทุกวันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ มีบ่อน้อยเนี่ยก็ควรคำนึงถึงข้อนี้กันด้วยนะครับ สำหรับ การเติม อามิรอบ2เนี่ยนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีคำถาม ว่า ทำไมเราไม่ใส่อามิเยอะๆไปเลยในครั้งแรกที่เราทำน้ำเขียวนะครับ เนื่องจากว่าการทำน้ำเขียวเนี่ย ถ้ามันมีสารอินทรีย์หรือว่ามีจุลินทรีย์มากเกินไปนะฮะ มันจะเกิด เหตุการณ์โปรโตซัวบูมครับเพื่อนๆเคยสังเกตไหมฮะ เวลาที่ น้ำเขียวเนี่ยเขียวเต็มที่แล้ว เราใกล้จะได้ปล่อยไรแดงแล้วนะครับ ทำไมอยู่ดีๆน้ำเขียวเรา drop ลงนะฮะ แล้วก็มีเหมือนตัวเล็กๆเป็นฝุ่นอยู่ใต้น้ำนะครับ กินน้ำเขียวของเราหมดเลย นี่แหละครับ สาเหตุที่เราต้องแบ่งใส่ อามิเป็น2รอบนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โปรโตซัวบูมขึ้นมากินน้ำเขียวเรา น้ำเขียวเราก็จะไม่ drop นะครับ วันนี้ก็ฝาก เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ